รวมกระบะ Toyota Revo ถึง 7 คันรวด ราคาเริ่มต้น 400,000 นิดๆ ผ่อน 7,000 กว่าตลอดอายุสัญญาเท่านั้น และ Starcar ของเรายังแปลงหน้าให้เป็นโลโก้เกือบทุกคัน มีคันไหนบ้างไปชมกันเลย และทั้ง 7 คันนี้ใช้เงินออกรถเพียงแค่ 10,000 บาทเท่านั้นก็สามารถรับรถได้เลยค่ะ และที่สำคัญแนนมีรับประกันเครื่องเกียร์กล่องให้ครบนานถึง 1 ปี หรือบางคันรับไปเลยจ้า 2 ปี ซ่อมศูนย์ด้วยนะคะ ออกไปอุ่นใจแน่นอน เห็นแบบนี้ไม่ซื้อไม่ได้แล้ว รีบมาจับจองเป็นเจ้าของกันได้เลยค่ะ หากสนใจสามารถติดต่อมาได้เลยที่เบอร์แนน 097-182-8943 แนนพร้อมรับสายตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ หรือว่าติดต่อมาตามช่องทางต่างๆ ที่ขึ้นบนหน้าจอได้เลยค่ะ